ถ้าผมนึกเนี่ยในเนี้ยถ้าเป็นนอหนูชายผมแน่นอนแต่ถ้าวอแหวนเนี่ยผมนึกไม่ออกจริงๆว่าใครแต่ถ้าให้นึกก็มีคนเดียวแม่ผมเนี่ยวราพร วอแหวนก็คงวราพรนะฮะ ในคูบอล เอาเป็นว่า เจ้าไหนติดต่อไปที่วราพรเดี๋ยววราพรเขาไปจ่ายตังค์เองนะครับผมพูดจริงๆนะ เดี๋ยวให้วราพร เขา รับไปนะครับก็ วราพรไปทำผมแล้วน่ะ ไม่รู้ว่าวอไหนแต่เอาเป็นว่าวราพรแล้วกัน <laughs> ติดต่อไปเลยนะครับให้แม่ผมไปจ่ายตังค์นะครับค่าทำผมของนักแสดงใครไม่รู้นะครับ แต่แท้แล้วกูจะเข้าฝั่งยังไงวะเนี่ยอ้าวเดี๋ยวถึงฝั่งแล้วขออนุญาต ไปอะไรวะเอาบ่งเบาะขึ้นหน่อยพอดีกำลังจะกู้เรือนะครับเรือที่มัน ตกน้ำ เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะกู้เรือลำนี้ เฮ้ยกดอะไรผิดวะ เนี่ย กูกดอะไรผิดเละเทะไปหมดแล้วเอาชิบหายไว้ว่ามีสาวกดเข้ามาใครวะเนี่ย กดออกไม่เป็นกดออกยังไงวะเนี่ยเพื่อน อ้าว เดี๋ยว นี้ได้ละได้ละ นู่นกำลังกู้เรือตรงนู้นอยู่ สภาพนี้เราเจอ สาวๆเดี๋ยวตกใจ หน้าโทรมมากหน้าผมร้อนจีเลยนะวันนี้แดดร้อนมาก วันนี้อยู่กับตู้เชื่อมด้วยร้อน วันนี้ตู้เชื่อมมันเหม็นนะครับเวลาเชื่อม กำลังเชื่อมเหล็ก ทำนู่นนี่ ดูดิ วันนั้นผมเห็นวันนั้นผมลงไอ้วันลอยกระทงอ่ะหน้าผมเรียวแล้วผมยังรู้สึกว่าแบบโหมุมไหนก็เป็นตัดกรามตัดกรามเลยยังเห็นใครนะตี ที่น่ารักมาเม้นอยู่เลยว่า หน้าเรียวแล้วแล้วดูนี่เด็ ดูเด็ มาแล้วนะครับแก้ม ไม่เป็นไร ยังไม่กล้าฉีดนะครับ อย่างน้อยมันจะได้แบบว่ามีเผื่อแบบว่าเฮ้ย มีระเบียบในการลดหน่อยพุงมันจะได้หายไปด้วย แต่ดีแล้วเนี่ยบ่นทุกวันบ่นให้คนด่าบ่นทำไมก็ไม่รู้ ไอเบสทำอะไรอยู่วะ จะ ฝึกภาษาด้วย
Hi ชาลีสวัสดีค่ะชาลี
ยืมฟิลเตอร์ด้วยเด้
อะไรนะ
ยืมฟิลเตอร์ด้วยเด้ดูสภาพเด้ไม่แฟร์เลย
ใช่ ใช่ค่ะ use filter แล้ว
เออ ไม่ยืมหน่อย give me
Give you what give you
เออ give me แบ่งกันดิ half half filter you and me half half you see my face เด้
อ๋อโอเค give you give you
เออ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 
give you
เออเออเออ
ทำไมคุณ why you not use filter?
We are same.
ชาลีวันนี้
อืม
your face look like very cute น่ารักน่ารัก
จริง
จริงทำไม
ทำไมอะไรอะกินเยอะไง eat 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 มากๆ eat มากๆกินเยอะไปหมดเลย
กินอะไร
กินหมูเด้ง
อร่อยไหมหมูแดง
ไม่อร่อยหนังเหนียว
วันนี้ไม่กินส้มตำเนาะ
ไม่กินไม่กินนี่กินหมูเด้งไปแต่ไม่อร่อยหนังเหนียว ติดฟันเออ ทำอะไรอยู่
I just open life.
อืม เพิ่งเปิดไลฟ์นะครับผมเปิดไลฟ์ปุ๊บก็เจออะไรเลยไม่รู้คริสติน่า
ใช่ค่ะ
ใช่รู้อยู่รู้อยู่แล้วอยู่คริสติน่า Why today my face baby face อ่ะ
อะไรนะ Yeah, why today you face look like baby face? Why? ทำไม
แบบ because นั่นอ่ะเกือบจำพอ
Charlie, today you look like อายุ20
โอ้ย thank you thank you
จริงๆ
อืม
because no makeup อ๋อ
คิดถึงคิดถึงคริสติน่า
อ่าน้องหงคิดถึงชาลีเหมือนกัน
อืมเหมือนกัน ไว้มีโอกาสเจอกันเออ
คิดถึงมาก
บ๊ายบายเดี๋ยวเล่นน้ำก่อน
ๆคุณไปไหน
เล่นน้ำ
อะไรเล่นนาน
ไปคุยกับสาว swimming ก่อน
Swimming
นี่ everyone say you พูดชัดมาก
จริงเหรอทุกคน <laughs> ขอบคุณค่ะ
You speak Thai very good เลย
Because Charlie teach me.
นี่มีอะไร
Charlie teach me อายุเท่าไหร่คะ
อายุเท่าไหร่คะอายุ
ประเทศไทย and
ประเทศไทยอายุเท่าไหร่คะ
ชอบประเทศไทยอะไรอ่าสัปดาห์อายุ22ค่ะ
22 ปีวันนี้หน้าเด็กเหมือน22อยู่ เซ็ตผมก่อนเดี๋ยวมันหล่อ นาวหล่อยังนาวหล่อยัง
ชาลี ชาลี
หืม
Do you remember คุณจำได้ไหม Before we first time meet, you teach, you ask me
อืม
ชอบประเทศไทยไหม I say ชอบค่ะชอบอะไรประเทศไทยอร่อยมาก
อืม อืม
I say ประเทศไทยอร่อยมาก
อืม อร่อย อะไรอร่อย อืม อะไรประเทศไทยอร่อย
อาหารไทยอร่อย
อืม อืมปลอดภัยไป <laughs> นึกว่าไปกินอะไรมา อืม <laughs> You have plan ไหม next year come Thailand ไหม
Oh yeah, Charlie, January I will go join Picom
What day?
concert. January 9, maybe 9, I will go to Thailand.
2 week.
Not sure now.
อืมอืมโอเคโอเคโอ
Concert, concert, concert.
เคโอ เค When come Thailand tell me okay?
Okay, Charlie, you will go to concert ใช่ไหม
See you, see you. ฮะ When tomorrow เหรอ
Picom, concert.
ฮะไม่เข้าใจอะไรนะ
โกหก
พี่คอม <laughs> อ๋อ พี่คอม
ใช่ค่ะ Picom.
ไอ้ you go yeah?
Yeah.
Yeah, good, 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 good. We meet, we meet, we meet.
Yeah, we will in that time meet again.
อืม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 
Happy, happy นะ
อืมอืม happy happy ได้ เดี๋ยวชาลี go swimming ก่อน
Okay, Charlie, go swimming, enjoy.
บ๊ายบาย <laughs> โชคดีค่ะ
Bye bye.
อืมอืมโอ้โห สภาพหน้ากู แม่งเอ้ยเหมือนคนป่วยไปคุยกับคนปกติเลย ล้างหน้าก่อน <laughs> แม่งยิ่งกว่าเดิมอ้ายอะไรวะเนี่ยทำไมกูสภาพเป็นงี้วะเนี่ย เสียดาย4 วันที่แล้วอุตส่าห์หล่อแล้ว คุมน้ำหนักให้มันอยู่ด้วยแต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร ดูกันอยู่แค่นี้ ตอนนี้ผมคิดอยู่อย่างเดียวนะเพื่อน กูจะกลับฝั่งยังไงวะเนี่ย พี่การลากหน่อย ขี่เอาเชือกมาลากหน่อยพี่ มาลากกลับไปหน่อย ขอบคุณครับ ไม่มันมาไกลมากเพื่อนๆมันกลับไม่ได้ ยังบะยังบะเอาจริงนะไม่หล่อแล้วว่ะเพื่อน แต่ไม่เป็นไรนี่แหละให้มันสลับสลับกัน เฮ้ย มีความสุขดีนะครับ พรุ่งนี้มีสบู่เปล่ามีเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาสบู่มาด้วย ไม่รู้ว่าป้าจิ๊บเขาจะสบู่ฮอตอยู่อีกกี่วันนะครับแต่ก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่สนับสนุน คุณแม่นะครับนี่ไง นี่ไง แก้มมาแล้วไง โหสาวที่ไหนออนกันเต็มไปหมดเลยสภาพหน้านี้เข้าไม่ได้นะครับรอวันหลองนะครับเดี๋ยวค่อยไปเข้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเดี๋ยวเข้าฝั่งแล้วอาจจะเดี๋ยวขอไปอนุญาตขออนุญาตไปพยายามเอาเรือขึ้นก่อน ดูพี่หมี หมี มันเขี้ยวแหละคะ เก๊กรอก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้สภาพหน้า มีเชือกมาป่ะพี่ วนนัก3 รอบ ผมจะปิดไลฟ์พร้อมโทรศัพท์จมน้ำหายไป มันเขี้ยวเว้ย จะพยายามมาไลฟ์ทุกวันนะครับอาจจะไลฟ์แบบว่าออกกำลังกายวันละ20 นาที มาดูผมดันให้ เอาเลยพี่ผมพร้อมตกน้ำเดี๋ยวโทรศัพท์หายแล้วได้มีคอนเทนต์งมโทรศัพท์ แป๊บนึงนะพี่
ดีเหรอครับ
ดีครับผมเชื่อว่าเราสามารถเจอได้ ไป ไป ไปเลย <laughs> ไปเลย ว้าวนี่น่าจะเป็นเนตโทรศัพท์ครั้งสุดท้าย <laughs> สับกูล่วงแน่เลยแต่ไม่เป็นไรนะครับบอกแค่นี้งมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอ ว้าว